รถอะไรน่ะ
ก็รถ mobile generator ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะสิ รถคันนี้น่ะมีเครื่องจ่ายไฟฟ้าสำรอง ไว้ใช้งานในโรงพยาบาลสนามน่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสนับสนุนรถ mobile generator ให้กับโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศ พร้อมเจ้าหน้าที่ประจำการ 24 ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ไม่กลัวเหรอ
สวมหน้ากากอนามัยป้องกัน พร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เพื่อให้โรงพยาบาลสนาม มีไฟฟ้าสำรอง อุปกรณ์ปลอดภัย เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง คนไข้ก็ปลอดภัยด้วย 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เพื่อให้พวกเราผ่านพ้นวิกฤตโรคโควิด -19 นี้ไปได้
แอบไปฉีดวัคซีนโควิด-19 มาแล้วล่ะสิ
<laughs> ก็จูงมือแม่จะไปฉีดวัคซีนด้วยกันนี่ไง
น่ารักที่สุดเลย
พร้อมใจฉีดวัคซีนโควิด -19 หยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยกันครับ PEA สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย